คุณย่ามาแล้วๆค่ะ ที่นี่สวยจังเลยอ๋อหนูหิวแล้วอ่ะ ย่ามีผักเพื่อสุขภาพส่งตรงจากสวนติดมาด้วยนะ ไม่เอาค่ะคุณย่าหนูไม่อยากกิน โอ้โหมันดูน่ากินจังเลย เอาแล้วนี่ก็น่ากินเหมือนกันหนูจะเลือกอะไรดีนะออกไปนะมันใกล้กันไปแล้ว พอกันทีหนูตัดสินใจแล้วไปที่ challenge ทำอาหารกัน หนูน้อยประกาศ challenge ทำอาหารงั้นก็ไปกันเลย แล้วหนูน้อยบริตนี่ของเราต้องการอะไรนะบริตนี่ต้องการน้ำมะนาว ทุกคนทำได้ใช่ไหม แน่นอน โอ้ยทำอะไรกันเนี่ยเล่นแต่โทรศัพท์ทั้งคืนทั้งวัน เอาล่ะย่าเริ่มทำน้ำมะนาวดีกว่า ย่าจะใช้ส้มและก็มะนาวด้วย นี่มันทำได้ยากจริงๆ โอ้ทำงานสิ โอ้ยมันพังซะแล้ว ช่างเถอะ เดี๋ยวย่าแสดงความสามารถของย่าให้ดู พวกเธอเคยเห็นแขนที่แข็งแกร่งแบบย่ามาก่อนไหม เดี๋ยวย่าจะใช้แก้วที่ใหญ่กว่าเดิม และจากนั้นย่าจะคั้นส้มด้วยมือเปล่า วิธีเก่าๆใช้งานได้ดีกว่าวิธีใหม่ต้องเยอะ อืมแล้วต่อไปส้มหายไปไหนอีกแล้วอ่าอยู่นี่เองมันเป็นของย่านะมาบีบกันเลย บีบ ก็ได้ก็ได้คนย่าบีบแค่ส้มนะไม่ใช่คน ส่วนฉันต้องเปลี่ยนเป็นชุดที่สบายมากกว่านี้ ดีขึ้นเยอะเลย เอาล่ะฉันไม่ใช่แค่เชฟเท่านั้นแต่ยังเป็นบาร์เทนเดอร์มืออาชีพด้วย จะเสิร์ฟน้ำมะนาวที่ดีที่สุดในชีวิตของหนูน้อยบริตนี่ ก่อนอื่นใส่นมมะพร้าวน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่และก็น้ำผลไม้อื่นๆด้วยใส่ลงไปให้หมดเลย ตอนนี้ก็เขย่าได้ โอ้ใช่นี่คือส่วนที่ฉันชอบที่สุดในการเป็นบาร์เทนเดอร์เลย เสร็จแล้ว เทลงในแก้ว และก็ใส่หลอดได้ รับนะ เชฟ นั่นคืออะไรกันล่ะ ให้ตายมันนี่เธอควรจะรับมันสิ แต่ช่างเถอะยังมีครั้งหน้า ฉันจะผสมแก้วไหม แต่ว่าจะผสมทำไมในเมื่อเธอสามารถสร้างน้ำมะนาวหลายๆชั้นได้ นี่มันคืองานศิลปะชัดๆเลย และชิ้นสุดท้าย สมบูรณ์แบบ เธอเห็นนั่นไหมเขามองฉันแบบนั้นน่ะ โอ้โหทุกคนทำเสร็จแล้วเหรอ แล้วฉันล่ะทำไงดีโอ้แล้วทำไมฉันไม่สั่งเครื่องดื่มให้น้องสาวเลยล่ะ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็รอ โอ้คนส่งของมาส่งแล้วโอ้ทำไมคนแปลกจังแต่ขอบคุณค่ะ โอ้ใช่มันดูดีมาก และบีบลูกสุดท้ายย่าก็จะเสร็จแล้ว ตอนนี้กลับไปเป็นคุณย่าที่น่ารักได้ เพิ่มผลเบอร์รี่ลงไปในน้ำมะนาว แล้วก็คนให้เข้ากัน ด้วยการใช้กระบวยอันใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็สามารถเอาไปเสิร์ฟได้ เยี่ยมมาก งั้นหนูน้อย มาชิมกันเลย จะเลือกน้ำมะนาวของใครนะ แก้วไหนเธอชอบมากที่สุด การตัดสินใจเป็นของเธอ นี่มันสวยจังเลยอะ ตอนนี้ต้องมาลองกัน โอ้ว้าว อร่อยจัง อะไร หมดแล้วเหรอ นี่มันน้อยไป โอ้ต้องขนาดนี้สิ ใช่แล้วล่ะมันเยอะดีมาก งั้นตอนนี้มาตักใส่แก้ว แล้วก็มาชิมกัน ดูน่าอร่อยมาก โอ้ว้าว สดชื่นจังเลยอะ และนี่คืออะไร เครื่องดื่มของแม็กงั้นเหรอ งั้นก็มาลองกัน โอ๊ย มีบางอย่างแปลกๆ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นนะ บริตนี่อยู่ที่ไหน ดูเหมือนว่าเครื่องดื่มของแมนดี้ระเบิดได้จริงๆ ใครเห็นบริตนี่บ้างนะ โอ้นี่ไงเธออยู่นี่ เป็นอะไรหรือเปล่า นี่อาจไม่ใช่เวลา แต่เธอต้องเลือกผู้ชนะแล้วล่ะ ผู้ชนะคือคุณย่า โอ้ย่าดีใจจังเลย หนูน้อยบริตนี่ยังไม่อิ่ม แล้วเราอยากรู้ว่าเธออยากกินอะไร โอ้โห พิซซ่าเหรอ เจ๋ง โอ้ จานแบบนี้ฉันทำได้สบายอยู่แล้วล่ะ ฉันทำมาเป็นพันชิ้นแล้ว นี่มันไม่มีประโยชน์เลยนะ ส่วนฉันทำได้ ตอนแรกมาเริ่มจากการทำแป้งพิซซ่า เทแป้งลงไป ตอกไข่ ใส่นม แล้วก็ผสมด้วยมือ โอ้ รู้สึกเหมือนสลามละ สนุกจัง อะเจ้า แป้งออกมาดีมาก ตอนนี้ฉันต้องแปลงร่าง เพื่อทำพิซซ่าจริงๆ และฉันคือนินจาเต่า แกโดนแน่แป้งโด เป็นไง ย่า โอ้ คุณย่ายังมีชีวิตอยู่ไหมคะ หนูตีแรงไปหรือเปล่า แมนดี้ เอาของเล่นของเธอมานี่เลยนะ เธอไม่รู้การเล่นแบบเงียบๆจริงๆ ได้เลยค่ะคุณย่า ตอนนี้หนูจะนวดแป้งด้วยมืออย่างเงียบๆ แต่ว่าหนูยังมีผ้าปิดตาอีกอันนึง ตอนนี้จะทำให้ดูว่าการใช้ไม้กิ้งเป็นยังไง เอาล่ะ ไปกันเลย เยี่ยม สุดยอด และมันสมบูรณ์แบบมาก แล้วจะเป็นยังไงถ้าฉันยืดแป้งด้วยการโยน รอรับนะ โอ้ยคุณย่าหนูไม่ได้ตั้งใจอะ แมนดี้เธอช่วยทำอาหารอย่างสงบได้ไหม อีกกี่อันเนี่ย แต่รู้แล้วต้องทำอะไรต่อไป ด้วยดาบ ทีนี้ฉันจะฟันทุกอย่างให้เหมือนเลโอนาร์โดเลย ย่า ครั้งนี้ย่าเตรียมพร้อมแล้ว ใช่แล้วค่ะคุณย่าทำถูกต้องแล้วที่ยกขึ้นมาบังตัวเองนะ เอาล่ะการหั่นที่สมบูรณ์แบบดูนี่สิ ขอบคุณมากดาบของฉัน และตอนนี้ฉันต้องเปลี่ยนเป็นราฟาเอล ฉันจะทำให้สวยที่สุดเลย เอาไส้กรอกเข้าที่โดยไม่ทำให้มือสกปรก เยี่ยมเห็นไหมมันได้ผล สวยงาม เอาล่ะมาเริ่มกันที่ไส้ดีกว่า เฮ้ยนี่มันคืออะไรกันเนี่ย ฉันติดอะช่วยด้วย เอาพิซซ่านินจาเต่าที่สมบูรณ์แบบเข้าเตากัน ตอนนี้มาอบมาอบกันเลยเป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในโลก และตอนนี้สามารถเล่นโทรศัพท์ได้ ฮะแมนดี้ไม่ยอมมาช่วยฉัน งั้นฉันเอาออกเองก็ได้เป็นไงเป็นกัน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่สำหรับฟันที่แข็งแรง เยี่ยมมากตอนนี้กันที่สอง เรียบร้อยมือเป็นอิสระแล้วและตอนนี้มาทำพิซซ่าที่สมบูรณ์แบบกันเลย ทำบ่อตรงกลางสำหรับชีส และทาซอสรอบๆแล้ววางมะเขือเทศและซาลามี่ลงไป ส่วนตรงกลางใส่ชีส และตอนนี้ได้เวลาย่างเพื่อให้มันสุกเร็วๆ เอาละมันคืออะไรอ่ะอ๋อสุกแล้ว โอ้มาดูกัน โอ้ยร้อนจังโอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้สวยงามมากแต่อดใจไว้อย่าเพิ่งกิน เอาล่ะตอนนี้วางทุกอย่างเกือบหมดแล้ว ต้องเร่งมือ แต่ย่าจะเป็นย่าได้ยังไงถ้าไม่ใส่ผักที่ย่าชอบลงไปด้วย หลานบริตนี่ต้องได้กินมันและไม่ทันสังเกตเห็นมันด้วยซ้ำมันมีประโยชน์ที่สุดเลยเอาไปเข้าเตาอบได้ ตอนนี้ก็งีบสักหน่อย โอ้ อ๋อพิซซ่าสุกแล้ว ตอนนี้เอามันออกมากัน ของย่าพร้อมแล้ว และของแมนดี้ก็สวยเหมือนกัน ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วงั้นเรามาชิมกันเลยเริ่มจากจานไหนดีนะ มันดูน่ากินหมดเลยอะ งั้นก็จานแรกจะเป็นของเชฟ ในนี้มีชีสละลายด้วย หนูชอบมันมากๆ อืมอร่อยจนต้องเลียนิ้วเลย เอาล่ะแล้วเรามีอะไรอีก จะลองของคุณย่า กลิ่นน่ากินมาก ไม่แล้ว แต่นี่คืออะไรอะบรอกโคลีเหรอแย่ที่สุดเลยหนูเกลียดบรอกโคลี ไม่อะไม่กินแล้ว โอ้ว้าวเป็นพิซซ่าที่ดูเจ๋งจริงๆ แต่ว่าชิ้นใหญ่แบบนี้จะกินได้ยังไงอะ จริงด้วยเราแค่ต้องม้วนมัน แบบนี้ดีขึ้นเยอะ โอ้อะไรกันเนี่ยมันอร่อยที่สุดเลย นี่เป็นผู้ชนะ แมนดี้ยินดีด้วยเธอชนะแล้วเธอต้องภูมิใจมากแน่ๆ อยากรู้จังว่าครั้งนี้ทุกคนจะได้ทำอะไร โอ้โหบริตนี่อยากกินแพนเค้กแสนหวาน คุณย่ากับเชฟไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่แมนดี้ล่ะเธอมีปัญหาอะไรไหม ฉันจะทำแพนเค้กที่ดีที่สุดในชีวิตของหนูน้อยบริตนี่เลย ฉันต้องการแป้ง และไข่สองฟอง จากนั้นก็นมเล็กน้อย และผสมด้วยเครื่องปั่น ต้องทำให้เป็นเนื้อเดียวกันนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ตอนนี้ก็แบ่งแป้งครึ่งหนึ่งในอีกชามหนึ่ง ตอนนี้เพิ่มสีแดงและผสมให้เข้ากัน ผสมให้เป็นสีเดียวกัน กลายเป็นแพนเค้กสีแดง เอาละอะไรอีก ใช่แล้วเทแป้งโดลงในถุงขนม แป้งสีแดงหนึ่งถุง และจากนั้นแป้งธรรมดาอีกหนึ่งถุง ตอนนี้ได้เวลาเอากระทะสุดโปรดของฉันออกมา
Wow.
เราจะทำแพนเค้กธรรมดาสองชิ้น และก็สีแดงอีกสองชิ้น สวยงามมาก พร้อมแล้ว ใส่ลงจาน กลิ่นหอมน่ากินมาก ส่วนย่ากำลังผสมแป้ง นี่เป็นแป้งแบบเดียวกันที่แม่ของย่าทำให้ย่าเอง ตอนนี้ก็เทลงในกระทะได้ แพนเค้กสุดวิเศษ น่ากินมากๆ และทำอีกหลายๆแผ่น โอ้สุดยอด และอะไรอีกนะ โอ้จริงด้วยใช่แล้วราดน้ำผึ้งโฮมเมดสักหน่อยก็ไม่เสียหาย โอ้ผึ้งกินน้ำผึ้งหมดแล้ว ตะกละจริงๆ เอาล่ะงั้นไปเก็บผึ้งสดๆกันเลย อย่าพร้อมแล้วเดี๋ยวกลับมา สวัสดีเด็กๆของย่า ย่าขอน้ำผึ้งหน่อยได้ไหม อย่าบ่นนะมีต้องเยอะเลย เอาละย่ากลับมาแล้ว ย่าเอาน้ำผึ้งสดแล้วก็เพื่อนตัวน้อยมาด้วย ไม่ต้องกลัวนะ โอ้แพนเค้กกับน้ำผึ้งอะไรจะดีไปกว่านี้ น่ากินมากๆเอาแล้วทุกคนไปไหนกัน โอ้พวกผึ้งโกรธเพราะน้ำผึ้งงั้นเหรอ งั้นก็เอาคืนไป ไปเลย เยี่ยมตอนนี้ย่าสามารถกลับเป็นชุดปกติได้ ในนั้นมันร้อนมาก ฉันกลัวผึ้งที่สุดเลย โอ้ไม่นะแพนเค้กของฉันกำลังลุกเป็นไฟอะได้ยังไงกัน ทั้งหมดนี้เป็นเพราะผึ้งของย่า แล้วจะออกจากกระทะได้ยังไงกัน โอ้ช่างมันล้มเหลวทำยังไงต่อดีอะ จริงด้วยฉันมีขนมปังสด ขนมปังก็ทำมาจากแป้งเหมือนกันกับแพนเค้ก ตอนนี้เราจะตัดเป็นทรงกลมด้วยตัวช่วยอย่างกระป๋องพริงเกิล และน้องบริตนี่ต้องไม่สังเกตแน่ๆ แบบนี้เลย แต่ว่ายังดูไม่น่ากินเหมือนของคนอื่นเลยอะ เอาล่ะเราต้องเพิ่มขนมหวานด้วย ฉันมีเยอะมากเลย ในกระเป๋า โอ้เจอแล้วมันเลอะไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร แต่ว่าต้องได้ผลแหละ ใส่ลูกกวาดลงไป อะไรมันไม่ได้ผลนะ แล้วเข้าสิติดกันสิ งั้นช่างเถอะ ฉันคิดว่าฉันจะติดกาว ตอนนี้แหละตอนนี้ เยี่ยมมากตอนนี้ติดกันแล้ว ใช่แล้วแต่ว่ามันยังดูไม่น่ากินอยู่ดีอะ ฉันต้องการนูเทลล่าสีชมพูสำหรับแพนเค้กของฉัน มันเข้ากันได้ดีที่สุดกับแพนเค้กเลย เราจะทำไส้นูเทลล่าสีชมพู และก็นูเทลล่าสีขาวด้วย ทำมันเหมือนกาว และเอามาประกบเข้าด้วยกันออกเป็นแพนเค้กแสนอร่อย แต่ว่ายังไม่พอ ต้องนูเทลล่ามากกว่านี้ แบบนี้แหละมันสมบูรณ์แบบมาก พร้อมแล้ว เอาล่ะหนูน้อยบริตนี่ตอนนี้ต้องลองทุกจานแล้วนะและบอกเราว่าเธอชอบจานไหนมากที่สุด ฮะแพนเค้กอันนี้ดูแปลกจังเลยอะ แล้วข้างในคืออะไร เอาออกไม่ได้กลิ่นก็เหม็นด้วยหนูจะไม่ลองอะ โอ้ แต่อันนี้ดูน่ากินมาก หนูชอบน้ำผึ้งโฮมเมดมาก ๆ เลย กลิ่นหอมมากด้วย อืม อร่อยจัง ฉันชอบมาก โอ้ว้าว นี่คืออะไรกันเนี่ย แพนเค้กของบาร์บี้ น่ารักมาก ๆ ด้วย และรสชาติก็อร่อยสุดยอด เชฟ เป็นผู้ชนะแล้ว เก่งมากเชฟ ยินดีด้วย และคนอื่นอย่าเพิ่งอารมณ์เสียนะ แล้วเจอกันใหม่ Subscribe ช่องของเราและเธอจะไม่พลาดวิดีโอที่สนุกและตลกแบบนี้ บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์ว่าอาหารจานไหนในวันนี้ที่เธออยากลองมากที่สุด แล้วเจอกันนะ บาย